สวัสดียังเป็นทางการอีกครั้งนะครับตอนนี้สินค้าถึงมือเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับลองเปิดกล่องดูครับว่าสินค้าครบไหมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเล่าวิธีการรับประทานสมุนไพรที่เพื่อนๆได้ไปให้เหมาะสมกับอาการโรคไข้ขายเจ็บที่เพื่อนๆกาลังเป็นอยู่และนี่คือข้อมูลสมุนไพรที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาโรคที่เพื่อนๆกําลังเป็นอยู่อย่างเต็มสตรีมหรือเต็มรูปแบบเลยนะฮะซึ่งผมขอนิดนึงนะเพื่อนๆควรที่จะรับประทานอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยเนี่ยหเดือนเพื่อพิสูจน์ครับว่าวิธีการ นนได้ผลจริงหรือเปล่านะครับพิสูจน์ทราบเลยติดต่อกันอย่างน้อย1เดือนเอาแหละตัวแรกตัวชูโรงเลยนะครับนั่นคือสมุนไพรยงหมิงยงหมิงเนี่ยเป็นยงเหิองอัดเม็ดนั่นแหละคุณสมบัติสรรพคุณก็จะเหมือนกับยงเหิงเลยการกินยงหมิง1เม็ดเทียบเท่ากับการกินยงเหิง1แก้วแถมยังมีสมุนไพรอีก6ชนิดที่เข้ามาร่วมอยู่ในแคปซูลนี้นะครับวิธีการรับประทานยงหมิงเนี่ยในช่วง5-7วันแรกให้ทานวันละ2เม็ด แต่ไม่ใช่2เมตรพร้อมกันนะให้ทานเช้า1เมตรก่อนนอน1เมตรวิธีการรับประทานนะครับพอเพื่อนๆแกะออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแคปซูลแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็แกะแคปซูลออกมานะครับแล้วก็ถอดแคปซูลออกอ่าถอดแคปซูลออกเลยครับเราจะไม่กินแบบกลืนแคปซูลเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะทําให้มีปัญหาในเรื่องของการดูดซึมถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานให้เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับให้ถอดปอกแล้วกอกใส่ปากครับ กรอกใส่ปากแบบนี้แล้วอมเพื่อนๆอ,อาจจะบอกว่าเฮ้ยขมหรือเปล่าไม่ขมนะฮะรสชาติเหมือนยาอมมาแวงอมไว้สักประมาณนาทีถึง2นาที หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆกินน้ําอุ่นตามเพื่อล้างปากก็ได้นะครับสาหรับใครที่ทําแบบนี้แล้วแคปซูลนี้อย่าทิ้งนะครับให้กลืนลงไปด้วยตอนช่วงเราล้างปากนะครับให้กลืนลงไปด้วยเพราะแคปซูลนี้เนี่ยมันคือเจลาตินที่ทํามาจากปลามันจะเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายและตัวสีเขียวๆเนี่ยมันคือคอโรฟิลทิ้งไปก็จะเสียดายให้กินแบบนี้นะครับเช้ากับก่อนนอนในช่วงท้องว่างคือดีที่สุดพอพน้น7็วันไปแล้วใครที่มีอาการป่วยหนะักอาจจะเพิ่มเป็น3มก็คือ เท,ที่ยงแล้วก็ก่อนนอนแล้วก็ตามด้วยอาำมอุ่นของแสลงถ้าเกิดใครกินยาหมออยู่แล้วไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับขอเพียงให้มันห่างจากยาหมอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็พออันนี้คือภาพของแสลงนะครับที่อย่าเพิ่งกินตามภายใน30นาทีนบะตั้งแต่กินยาเข้าไปถ้าเกิดว่าพ้น30นาทีแล้วเราก็สามารถกินได้ตามปกติครับในช่วง5-7วันแรกเนี่ยเพื่อน,อนๆอาจจะมีอาการกระทุ้งพิษนิดหนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่อาการแพ้ยาแต่มันเกิดจากที่ร่างกายเนี่ยเริ่มมีพลัง ในการต่อต้านโรคภัยให้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับกำลังจะขับออกมาทั้งขับของเสียขับสารพิษขาดสารตกค้างออกมาครับเราอาจจะพบอาการตึงๆหัวนิดนึงเพราะว่าระบบไหลเวียนของเลือดกาลังไหลเวียนได้ดีเลยถ้าเกิดใครมีสารพิษอยู่ในร่างกายมากๆยกตัวอย่างเช่นกินยาหมอบางแบบเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราอาจจะมีผดผื่นได้อาจจะมีการปัสสาวะหรืออุจจาระที่มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมสีอุจจาระอาจจะแปลกตาจากที่เราเห็นไม่ ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นการขับล้างสารพิษของร่างกายตามธรรมชาติเมื่อพ้นภาวะกระทุงพิษเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเบามากขึ้นมันคือการขับล้างสารพิษก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาตินั่นเองตัวต่อมานะฮะน้ำมันงาสกัดเย็นนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเที่ยะรับประทานก่อนอาหารได้กินคู่ๆกับยงงหิงหรือยงหมิงได้เลยนะฮะทานวันล,ละ4เม็ดครับเช้า2เม็ด ก่อนนอน2เม็ดตัวต่อมานะครับสมุนไพในเครือของภูคาาเจ้าตัวภูคาาเนี่ยจะมีอยู่2อย่างด้วยกันก็คืออย่างเม็ดกับอย่างน้ําเอาแบบเม็ดก่อนรับประทานครั้งละ1เม็ดก็คืออาจจะเช้าอย่างเดียวหรือเช้ากับก่อนนอนก็ได้ส่วนถ้าเป็นแบบน้ำนะฮะให้ทาน25 cc ซีซี 2ครั้งต่อวันเช้ากับก่อนนอนซึ่งเจ้าตัวภูเขาเนี่ยกินให้ครบ1เดือนแล้วก็เว้นไว้3เดือนเจ้าตัวภูเขานี้ไม่จําเป็นต้องกินทุกเดือนนะฮะหเดือนเว้น3เดือนแค่นี้สุขภาพของเราก็แข็งแรงแล้วครับทัวต่อมานะครับไดอาบีพัทเจ้าตัวไดอาบีพัทเนี่ยเป็นวิตามินและเกลือแร่รวมจะต้องมีตัวนําพาในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายดังนั้นกินพร้อมอาหารจะดีที่สุดกินวันละ2เม็ดนะครับพร้อมอาหารมื้อน่ะอย่างเช่น ตอนมื้อเช้ากับมื้อเย็นหรืออาจจะเป็นมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นก็ได้จะดีที่สุดตัวต่อมานะครับ ฟักข้าวสกัดนะฮะเจ้าตัวฟักข้าวสกัดเนี่ยให้ทานวันละ2ครั้งครั้งละ1แคปซูลเช้า1แคปซูลเย็น1แคปซูลก่อนอาหารจะดีที่สุดและนี่แหละครับคือวิธีการรับประทานแบบเบื้องต้นถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ทักมาคุยกับผมได้เลยยินดีตอบทุกคําถามเลยนะฮะใครที่อยากจะได้คําปรึกษาพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะซัพพอร์ตเพื่อนเพื่อนนะฮะสำหรับใครที่รับประทานแล้วประทับใจรู้สึกอยากจะ เฮ้ยทากิจการนี้ได้ไหมอยากจะขายสินค้าตัวนี้ได้ไหมผมก็รับสมัครตัวแทนจาน่ายอยู่เสมอนะครับตัวผมเองก็จะเป็นที่ปรึกษาถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกของตัวเองอยู่แล้วเพื่อนๆเริ่มลงมือทําได้เลยนะฮะส่วนเรื่องของรายละเอียดของธุรกิจนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากได้ทักมาบอกผมว่าเอออยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทําธุรกิจผมได้ทําข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับทานต่อเนื่องอย่างน้อยสักเดือนหนึ่งเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเองและพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ที่เราจะได้ จากการทานสมุนไพรและอาหารเสริมของจอรนคอยนะครับผมยินดีด้วยนะครับที่เพื่อนๆตัดสินใจใช้สมุนไพรของจอนคอยเรื่องราวต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเพื่อนๆน,นี่แหละถ้าใจเราสู้โรคภัยแค่เจ็บที่เพืนๆเ,เป็นมันก็มีความหวังที่จะดีขึ้นมันอยู่ที่ใจฮะผมเป็นกำลังใจให้นะครับลุยฮะ